โดนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยจอห์นวิกว่ะแจ็ค
ฮะมีเหรอ
นี่ไงเราก็เล่นเป็นจอห์นวิกไง
อ๋อ
อืม
ถือปืนสั้นได้ด้วย เฮ้ยจ้าเท่เท่
จอห์นวิกจอห์นวิกอืม
แต่มีแค่เจ็ดนัด
เหี้ย
จอห์นวิก
มันภาคสองเลยเจ็ดนัดนี่
ใช่ไง
นี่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 จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
ไอ้ระเบิดขว้างนะ
โอ้จอห์นวิกแตก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIEMAYER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Polygon นะซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับ Battlefield V ยึดจุดไปเรื่อยๆแต่ภาพเนี่ยมันก็จะคล้ายๆแบบ Roblox กันนะแบบแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนและในการรบครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีผู้กองโออาจมาร่วมด้วยนะเพราะผู้กองโออาจเนี่ยหนีรบมานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามีผมเนี่ยมาทำการรบแทนแล้วนะทุกคนยังไงถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะและก็ไปรบกันในเกมเลยไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเค
จุดสี่จุดสี่ มาเลยหน่วย
แล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
รบ อืมยิง
ยิง เอ้ยโดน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 
เชี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
โดนโดนสอยโดนสอย
แตกไปแล้วเหรอ
ไม่แตกไม่แตก อ้าวแตก
อ้าว
เฮ้ยอยู่ไหน
sniper เอ็ม สอง สี่ มันอยู่ในอาคารอาคาร C
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ใน
ไป
ยิง
อาคารเลย
อือหือ
เออ ใครจะสู้ได้วะอย่างนี้
ออกไป
โดน headshot เลยเมื่อกี้
ดีเนี่ย
เอาเฮียเอามาฟังอัดไหมเฮียสักเม็ดไหม
มามาลุยลุยลุยเฮ้ย เออตายตาย
เออตายเยี่ยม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 กูช่วยมึงละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
แบ็คเออเออยิงเออเออเออ
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลุยลุย
โดนลุม ชักเลยเราค่อยๆตีอบล้อเข้าไป
มันบุกเข้ามาแล้ว มันบุกเข้ามาในจุด
อ่า
B เด้อ โอ้ยแล้วกูไม่เกิดมาจุดนี้วะ
กูกำลัง กูบุกตีว่ะ
กดอีกจุดนึงไม่ไม่เกิดอีกจุด
นี่ครับ
เฮ้ย
มันมาเกิดกับผมได้
ต้องรีบ
เล่น sniper ก่อน
ระเบิดปาเข้าไป เออ เออนั่นแหละ เคลียร์
sniper แตก
เคลียร์เคลียร์
เฮ้ย โอ้โหวิ่งแบบไม่ดูเลยเลือด
แตก
ตาย ยิงอย่างคืนเลยเมื่อกี้
แตกเจ้า
แตก
เยี่ยมมากเชฟ
นี่
กำลังไปสมทบ
ซีเคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคอืมโคตรหน่วยหน่วยลบไปเลยวะ
อื ม
เฮ้ยเจอแล้วช่วยด้วยเออ มันบุกมาแล้วมันบุกตีมา
เออมัน
อุ้ย
มาเมา
ตีมาแล้ว
แม่งเอ้ยยิงยากว่ะไม่มีไม่มีสโคปอะ
ทำใจดีๆไว้
เอาซีเหี้ยละ
เอาซีโดนยึดเกิดไม่ได้
สีโดน เกิดกับกูดิ
เกิดไม่ได้ด้วย
ฮิมไฟฮิมอยู่ในโหมดต่อสู้อยู่โอเคเกิดละ
ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค reload reload ขึ้นไปชั้นสองขึ้นชั้นสอง
โอเคโอเค
เฮ้ย
บนข้างบน
บนไม่เคลียร์บนไม่เคลียร์
ขึ้นมาอีกแล้ว
reload หน่อยโอ้
ตาย
เฮ้ย
มันเอ
โอ้โหตกที่สูงเลือดไหลเลย
เอ้ยโดนหิน
อืมอืมอืม
ไปครับอืม reload
เออเยี่ยมเลยเออมีคนยิงกูอืมอุ้ยม็อบอุ้ย sniper อีก
reload ก่อน ลบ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  เออ
เออ เฮ้
เออ
ย
ฮ่าโดน sniper
เออ
อ้าว
โดนกล
กูแม่งไอ้เหี้ยกูกดลากเมาส์หมดแม็กเลยเหี้ยไม่โดนใครเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์บ้านพี่ตาม
ปาระเบิดไป ระเบิดกำลังปาระเบิดเคลียร์แล้ว อืม
ยิงกันตรงไหนอะ
นั่นดิ เจอละ แตกอืม reload
อืมตายหมด
หาก่อน หาครับหาศัตรูครับ แตกอืม
เตรียมลุย
แตกครับ double kill
โอ้ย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 อุ้ยมันเข้าชาร์จอีกแล้วจุดซี
เฮ้ย
ซีอะพี่โอเคผมรอผมรอ
โอ้โห ตรงหน้าหน้าไอ้หน้าอะไรรถบัสรถอะไรไม่รู้เต็มเลยอยู่แถวนั้นแหละ
เหรอ
โอเคครับ
เออน่ายิงแล้วอ้อมกูอ้อมไปฆ่าเลย
แตกโอ้ยแลกกันว่ะแชท
เดี๋ยว
อยู่หน้าเรานี่แหละ
จริงดิ
กูยังฆ่าไม่ตายเลยเออ
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหโดนปืนพกยิง
อ้อมดีกว่า
โดนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยิงเลย
เฮ้ยจอห์นวิกว่ะแชท
ฮะมีเหรอ
นี่ไงเราก็เล่นเป็นจอห์นวิกไง
อ๋อ
อืม
ถือปืนสั้นได้ด้วยอะ เฮ้ยจ้าเท่เท่
จอห์นวิกจอห์นวิกอืม
แต่มีแค่เจ็ดนัด
เหี้ย
จอห์นวิก
มันภาคสองเลยเจ็ดนัดเนี่ย
ใช่ไง
นี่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 จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
ไอ้ระเบิดขว้าง
<laughs>
โอ้จอห์นวิกแตก
นี่นี่นี่จอห์นวิกจอห์นวิกอ้าเอือจอห์นวิกอืมแตก
อือ
หมดตี
จอห์นวิกเหรอ
เออ
มามา
มาจอห์นวิกมาชัก
อืมความระเบิดเกิดมาก็ความระเบิด
จอห์นวิกจอห์นวิกครับค่อยๆมา
เอารีโหลด
จอห์นวิกจอห์นวิกจอห์นวิกเออจอห์นวิกครับ
อื ม
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าละอืมซีซีซี
เออ
จอห์นวิกเออ
เอออยู่ในรถรถแดงรถแดงรถแดง
จอห์นวิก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 เออ
เออ
อืม อืมมาครับ โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไหววะ
อืมโยน โยนโยน
แป๊บนึงเว้ย อ้าจอนวิกโดนยิงคาบ้าน
อ่าโดนอะไรวะเนี่ย
ไปดีกว่า ไปดีกว่าเห็น
ระเบิดด้วย
เฮีย
เห็น เห็นสภาพแล้วไปดีกว่า
แม่งเอ้ยมัน snipe มันมาด้านข้าง
นี่หนึ่ง
เพื่อนตายไปแล้วเหรอแช็คเหรอ
ตาย ตายแล้ว
ไม่รอด เหี้ย
เหลือใครเนี่ยใครอยู่หน้านะโอเคเกิดละ
กูเอง
เยี่ยมไปเลย
ออกไปตายนะ
เกิดแล้ว
อุ๊ย
อุ้ย
เกิด เพิ่งเกิดเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ออกมาตายได้ไม่เกิดมาตัวจิกแตกเลย โคตรเหี้ย
เกิดปุ๊บ ตายปั๊บ เลย <chuckles>
แรงจริงครับ
อือตายตายอ้าข้างหลังมันมันหลอยอือ
เฮ้ยโดดไม่ได้
อืม
ไม่ตายได้ยังไงวะชายแม่ง
นี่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 แตกครับโอ้ โดนระเบิด
ร้อย
เดี๋ยวแก้แค้นให้
ไอ้เหี้ย ได้จัดไปครับ
รถ
A few moments later.
ว้าว
วิ่งแล้ว ไอ้เหี้ยมึงจะแก้แค้นได้กูจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ตาย
มึงแก้แค้นได้กูแบบไหนวะ เป็นการเคลื่อนไหวหน้า ตอนบิดกี่วะชัก
มัน เออ ได้
นี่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 
อัดหน้าเลยโอ้ยโอ้ยหลังหลังมันจอนจอนวิก
โอ้
<laughs> โดนเอาจอนวิกคืนแล้ว
ไอ้นี่ตอนไม่เจอ เอ็ม สิบหก แม่งจะจ่อ แต่
เฮ้ย ๆ เฮ้ย มันก็จอห์นวิกเหมือนกัน
เฮ้ย
อื้อฮือ
อืมอืมจอนบิกครับ
จอนวิกจอนวิกจอนวิกอืม
อืมจอนบิกจอนบิก ไปครับ
เจอ
เลย
อืมจอนวิกจอนวิกอืม
ไอ้เหี้ยมีแต่คนเล่นจอนบิกกันไหม
เออ
ไอ้เหี้ยมันเล่นจอนบิกตามเราอ่ะ โคตรเหี้ยเลย ดันไม้ดันไม้ เกิดเลย หมา
เอารอบนี้สโคปมา
มาแล้วยิงง่ายขึ้นละ
อืม
ผมจะบีไปแล้วว่ะ เสียงดังอยู่พี่
อืออือ
แต่ครับหนึ่ง
อืมโดนโดนโดนเฮ้ยระเบิด
ที่รถ
ตายฮือโดนระเบิดกูเป็นไงล่ะเอ้าใครเดินผ่านกู
โอ้
อ่าตายพร้อมกัน
double kill อู้ มาแล้วครับ มาแล้ว
เอียงคอ
เคลียร์ตัวมันแล้ว
เอียงคอ อืม
เอียง
เอียงคอ โหเป็นหัวระวังแตกนะ
นี่เป็นไงเอียงเอียงคอ
เอียงหน้าติดหัวเพื่อน
อืมเอ้ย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 
อืม
ใช่ไหม
อืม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 เอียงคออืมเอียงคอ
เออแจ๋ว เอียงคอ
<laughs>
เหมือนคุณชาดา
อืม
เอียงคอ
<chuckles>
คุณชาดาเลย
ส่วนผมจะเกิด เอ
อืม
เกิดระเบิด
มันที่
ผม ไปครับโอ้ยเฮียเพื่อนกูตายมาเลย
วิ่งวิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่เลยโอ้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 ย
อุ้ย หลังก็มา
เออโอ้โหมันเป็นกำแพงบังนี่หว่าเป็นบาเรียบัง
เออแจ๋ว
อืม
เพื่อนช่วยเคลียร์แม่งกูว่าปืนมันดีที่หมายเลยดีเป็นม้าเลยพี่
เหมือน
เดี๋ยว เมาส์กูอยู่ไหนวะเนี่ยเป็กบาร์อ๋อโอเค
ตายอื
เฮ้ยชุบ
มอย่างเท่
เฮ้ยเฮ้ย
ตายครับ
เอียงคอ
รีรถ
เฮ้ย
จันบาน
นี่เฮ้ยรีรถรีรถ
อืม ได้ ได้คิวเอ้ยเฮียไม่บอกว่าแม่งอยู่เยอะขนาดนี้เฮีย โดนยิงแน่เฮีย
เออตาย อุ้ย
เฮ้ยระเบิดแม่งกดผิดว่ะ
ร้อย
ระเบิดเรียบร้อยโดนระเบิดกูแตก
มาแล้วผมมาแล้ว
อืม reload ครับ
เติมแล้วมาเติมแล้ว
ไอ้นี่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 อือ
แตกครับนี่ headshot headshot อืม
ตายไปซะ
อุ้ยมีสไนด์ด้วย
เดี๋ยว ยึดคืนเลย
ไม่ฟังมัน ฟังมันมีสไนด์ด้วย
พวกมันยังพวกมันยังมีกันเยอะอยู่เลยวะ
สบาย
เฮ้ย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 นี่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 
แตกโอ้ยมันเป็นปิงนะยิงไม่ตายว่ะแย่ว่ะ
หยุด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 
ยิงเนี่ย
แตกครับอืมโดดน้ำพี่อะไร
การยึดเรียบร้อย
เจ๋ว
เอ๊
เออโอ้โหไม่ตายว่ะ
นี่กูไปเคลียร์ให้
เอาตก
อ้าว
กูเองกูไปอ้อมหลังมัน
โอเค
ตายละ
มาแล้ว
อืม
วิ่งเลย
เออแม่งเอ้ยโดนไม่โดนว่ะ
จอห์นวิก
นี่นี่ อืมยิงยิงเข้าไปดงเลยตายคาดงดิไอ้น้อง
แตกครับอืมเฮียอ่า
ตายคาดง
ไอ้พวกเราแม่งวิ่งเดินกันโคตรมั่วเลยเฮีย หยุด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 
เอ๊ะอะไร
โอเค
เฮ้ยยึดได้ยึดได้แล้ว
ขึ้นข้างบนละ
โอเคยึดได้ละเยี่ยม อืม
เอ
เคลียร์
เอ้ยเราเราอยู่ที่บิลลี่
อืมอืม
สะใจ
หลงมีตัวหลง
เฮ้ยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวเข้ามาโต้ง
อืมพวกเราได้แม่งไอ้เหี้ยตั้งแต่เลื่อนยศมาได้แม่งไอ้เหี้ย
ๆสี่เคสี่บัง
ไอ้เหี้ยพวกเรานี่พัฒนา เยี่ยม ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Polygon ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรบของพวกผมในวันนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ความฮาความมันไปไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนยังไงนะครับทุกคนที่เข้ามาดูถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบพระทัยจากใจจริงเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ